3 2 1มาค่ะโอเค ทีนี้ต้องหลบทางให้ตำรวจหน่อยแล้ว พี่วิ่งตรงไปยูเทิร์นใต้สะพานโกลบอลแล้วกลับมานะคะพี่
ก็คุณพูดว่า ไม่แค่นี้ได้ไงอ่ะ
เอาทุกคนโบกมือให้หน่อยค่ะ โบกมือหน่อยนะคะ สวยไหมคะหนูบังใครไหมขอโทษ โอเค โอเคค่ะ ได้ ขออนุญาตขอตัวท่านผอ.นิดนึงค่ะผอ.ค่ะ เฟส3เฟส5ไม่ใช่โอเคพี่ไม่พูดแล้วเดี๋ยวจะพาไปงงไปอยากเดี๋ยวพี่เรียนผอ.มาทางนี้ดีกว่าท่านผอ.ใช่ไหมคะ
เราได้เลยเนี่ย ยัง
เครื่องเสียงพี่ออสอยู่ไหน
1 2 3 4 5 6 7 8
ยัง ดีมาก ค่ะ สารวัตรนะคะสารวัตรต้นสารวัตร สราวุธทองใหญ่นะคะอันนี้ก็มีทีมกู้ภัยสว่างนะคะมาช่วยเหลือเราขอขอบคุณอาแขกของพี่ปีชาจากอีฟอยรองปอคะรองปอปารบกวนช่วยควบคุมแถวให้หน่อยค่ะนี้เจ้าหน้าที่แขวงนะคะรบกวนตั้งแถวรอให้พี่แก้วหน่อยค่ะตั้งแถวรอเลย